โอ้ฮัลโหล ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ไหนคะคุณอาจิว
นวมินทร์มาร์เก็ตเพลส
ซึ่งก็อยู่ข้างบ้านเรา
ไม่
ข้างบ้านเราประมาณ 60 โล ข้างบ้าน ไปดูกันเลยเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ไม่แก้ด้วย <laughs> เสียเวลาเสียเวลา
ค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ My Lady Spa แล้วนะคะ
My Lady Lady
ถึงจะชื่อ Lady Spa นะคะ แต่ว่าผู้ชายก็มาได้
มาได้
มานั่งวันนี้ใบตองจะมาขัดตัวมาทำสปานะคะ แต่ระหว่างรอเนี่ยอาจิวก็สามารถทำสปามือสปาเท้าได้เช่นเดียวกัน
ว่าจะต่อขนตาวันนี้
<laughs>
หยอกหยอกนะครับ
รู้สึกเกรงไหมคะ เข้ามาแล้วรู้สึกเกรงไหม
เกรงครับ
จริงเหรอ
ได้อยู่ได้อยู่
รู้สึกเป็นยังไงคะ มาเข้าร้านแบบผู้หญิงผู้หญิงครั้งแรก
เหมือนมากับเพื่อนสาวใช่ไหม
เฮ้ยแก ขอดูบรรยากาศร้าน ฟุ้งฟิ้งน่ารัก ไปนั่งค่ะ เขินอายผู้หญิงรุม ตื่นเต้นไหมคะ วันนี้เราพาแฟนมาให้รางวัลนะคะ
มีเหมือนมีแบบมีเหมือนจากุซซี่จากุซซี่
ร้อนไหมคะ รู้สึกยังไงบ้าง
อุ่นๆแล้วก็มีแบบนวด
เคลิ้มเลยนะคะ จากครั้งแรกมาเขินๆ ต่อไปนี่ <laughs> คนที่จะเข้า <laughs> คืออาจิว นี่น้ำที่เท้าเริ่มปุด
อันนี้คือความสกปรกที่ออกมาเราไม่ใช่
ๆ น่าจะใช่ค่ะ เดาว่าที่น้ำขุ่นนั่นนะคะ เพราะความสกปรกของคุณ อันนี้เป็นมาร์กอะไรนะคะ
มาสกุลา มาที่แขนต้องมาที่แขนนะครับคุณ
หอมมาก รู้สึกยังไงบ้างคะ แบบว่ามาทำสปา มาทำพาราฟินครั้งแรก
สบายนะคือปกติว่าปกติไม่ ปกติเขาต้องไปนวดกันใช่ไหมเราไม่ชอบนวดเพราะว่าเราจักจี้ง่าย พอทำอย่างนั้น
นั่งรอคุณผู้ชาย นิ้วกับหน้าไหนเนียนกว่ากันคะ
ช่วยเอาที่ทำตรงขามาทำที่หน้าพี่ด้วยได้ไหมลูก
Oh my. แกะแล้วหนังเก่าจะหลุดออกมาด้วยไหมคะ ไม่หลุด
ดูดิ
เฮ้ย ดูดีอ่ะ
ดู
น่าสนุกเนาะ อุ้ยลงมาได้เลยอ่ะ อย่างเงี้ยตื่นเต้นไหม เราตื่นเต้นเรายังไม่เคยทำเลย เฮ้ย โหถ้าพอกทั้งตัว <laughs> อุ้ยเหมือนถุงมือเลยอะเหมือนถุงมือยางเลย เสร็จแล้วฟริงฟริง ไหนมาดูสิคะ ชูมือค่ะ โอ้โห
หน้าดูหนังเข้าไปเลยนะฮะ
ทำร้ายมาก
อันนี้
<laughs> ไหนดูเท้าสิคะ
ครับ
พอเสร็จแล้วค่ะ บอกอะไรกับคุณผู้ชายที่เขินอายที่จะเข้าสปา ไม่กล้าลองมาทำ
ต้องมาต้องหนีเมียมาทำ
ทำไมต้องมีเมียมาด้วย
เพราะถ้ามาด้วยกันต้องนั่งจ่ายให้มันด้วย
<laughs> ดีกว่าไปเดินเล่นรอแฟนทำสปา มาทำด้วยกันเลย ค่ะและหลังจากเราปล่อยให้จิวทำแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นถึงตาจิวรอแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำแล้วนะจ๊ะ
ทำอะไรคะวันนี้ไม่ทำอะไร
ก็จะเป็น Scrub Brightening เดี๋ยวเรามาบรรยายสรรพคุณหลังทำเสร็จแล้วเพราะว่าเราต้องทดลองก่อน
ได้
นะจ๊ะเจอกัน
สักครู่ก็นั่งใช้เท้ารอนะคะเดี๋ยวจะทำการล้าง
ได้เลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่มันอะไรกัน
นี่มันอะไรกันมีจากุซซี่อยู่ด้านนู้นด้วย
นี่มันอะไรกัน
เห็นไหมคะใครคนเห็น ว้าว
ทำไมเธอได้ดีกว่าเราล่ะ ฮะ
It's my turn.
ทำไมเธอได้ดีกว่าเรา
ตอนนี้เราก็อยู่ในชุดสุดแสนเซ็กซี่แล้วนะคะ พร้อม เข้าทำสปาเรียบร้อยดี โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยว ไปดูกันเนอะว่าจะสบายขนาดไหน
สกปรกมากไหมครับ
น้ำขุ่นเลยทีเดียว
เดียหน้าเนียนจังเลยครับ มีทักทายด้วยเหรอ เป็นไงบ้างคะ คือไม่อยากให้กลัวแล้วใช่ไหม ฮะดูสิ คนขี้เกียจ ทะเดน
ไม่เห็นผิวเลย โชว์ความโกลหน่อย
ไหนดูดิ เป็นไงบ้างคะ
วิบวับวิบวับ สบายมาก ยังไม่อยากตื่น
ยังไม่อยากตื่น
อยากอยู่ต่อ
อยากอยู่ต่ออยู่ไหม
อยู่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ป๊าป๊ามารับอยู่ไหม
บ้า
อะไรอ่ะเขามีอะไรให้
ชากุหลาบหอมมาก
อ๋อ
ตอนนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งใบตองและอาจิวนะคะ ความรู้สึกในการมาทำสปาครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะ
ดีไม่รู้ว่าบนโลกเรามีอย่างนี้
เปลี่ยนแบบเปิดโลกไหมเพราะตอนแรกน่าจะแบบกลัวไหม กลัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบ
เกรงเกรง
เกรง
กลัวอะไรไม่กลัว
เนาะ วันนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เราต้องขายของค่ะ
ใครก็
ขอขอบคุณที่ไหนคะ
My Lady
My Lady Spa นะคะ
Slimming and Spa
ใช่ค่ะ ก็มีทุกอย่างครบวงจรทำเล็บพาราฟิน นวดตัวสปามือสปาเท้านะคะ สปาได้เลยทั้งตัวนะคะ ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าคือชอบมาก ไม่เคยมาสปาที่ไหนแล้ว ระหว่าง รอแรปตัวมีนวดศีรษะให้ด้วยประทับใจมากค่ะเพราะติดนวดมาก ก็นี่ค่ะ เราก็ไปหาโปรมาให้ทุกคนเนาะคือหลายคนอาจจะเกรงเห็นร้านดูแบบสวยมากราคาจะต้องแบบแรงสุดๆไปเลยนะคะ เรามาดูราคากันเนาะถ้าสมมติว่าเนี่ยทำตัดหนังเล็บหรือทำเล็บเนี่ยก็คือ600 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นสปามือและสปาเท้านะคะ 1,000 บาท และนี่ค่ะทาเล็บเจล500 บาทเท่านั้นนะคะ คือแบบ สุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นรับปีใหม่ด้วยนะคะ นวดเป็น signature ของที่นี่เลยนะคะ
อือหือ
จากปกติเนี่ย 2,000 หรือ 2,000 กว่าบาท
เหลือ
เหลือเพียง
เหลือ 1,200
1,200 เท่านั้นเลยนะคะ
ครับ
รีบมาได้เลยนะคะที่ Nawamin Marketplace กับ My Lady Spa ชั้น
มากันมา กัน
2 ข้าง B2S นะคะ มากันนะคะ และถ้าใครนะคะที่บอกว่าดูคลิปนี้แล้วมาที่ My Lady Spa นะคะ รับทันทีค่ะส่วนลด 20% นะคะ เฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น เพราะฉะนั้นรีบมาเลยนะคะ หรือว่าถ้าไม่แน่ใจว่าติดครบหรือยังโทรมาก่อนได้นะคะ เดี๋ยวใบตองจะขึ้นเบอร์ติดต่อไว้ให้นะคะ
บอกว่าเป็น
งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย